วันนี้เราจะเอามาแต่งไปแว้นกัน ถ้าชนควายอีกก็คงจะใจไปสองทีแล้ว ครั้งนี้เราก็จะแจกนะคะ เปลี่ยนโฉมใหม่ทุกอย่างนะคะ ไม่อยู่ก็สั่งได้อะครับคนเป็นไทที ร้อยสิบห้าใบแล้วก็ร้อยยี่สิบห้าไอห้าใบนะคะ มาจากหยงนี่ลดไหม
โสดค่ะ
เออลดด้วยเนี่ย สุดยอดอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอเรารออีกสองจังหวะเราดีกว่า ชิงจ้าเอ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ Baiyok Story Channel นะคะหยกอยู่กับน้องมัสแตงวันนี้เราจะเอามัสแตงไปแว้นกัน เขาเรียกแว้นถูกไหมคะ ไม่น่าจะแว้นเขาน่าจะเรียกว่าซิ่งอ่ะวันนี้เราจะเอามัสแตงไปซิ่ง อย่าเซลนะอย่าเซลวันนี้ไม่เอาไปชนควายแน่นอนเลิกเอาไปชนควายแล้วเพราะว่าถ้าชนควายอีกก็คงจะออกแพงกว่านี้แล้วแหละก็คงจะไม่ไม่มีปัญญาผ่อนแล้วแหละเนาะ นี่เราอยู่กับมัสแตงเราจะเอามัสแตงไปขนอะไหล่รถอีกแล้วทุกคนวันนี้หยกจะไปซื้อท่อรถเวฟน้องแดงนะคะคือพี่เดี่ยว request มาว่าเฮ้ยรีบไปซื้อท่อรีบไปซื้อท่อพี่ได้ใส่พักเท้าใหม่ให้เอ๊ะ อะไรใหม่อะไรใหม่ก็คือตอนนี้น้องแดงเปลี่ยนโฉมใหม่ทุกอย่างนะคะ ไม่ spoil ฟังหรอกรอชมรอชมดีกว่ารอชมดีกว่าก็คือหยกจะไม่แต่งทีละชิ้นละหยกจะแต่งตุ้มเดียวไปค่อยๆแต่งค่อยๆแต่งคือตุ้มเดียวนี่คือค่อยๆแต่งค่อยๆแต่งพอแต่งเสร็จปุ๊บจะเอามารีวิวทีเดียวให้ทุกคนได้รู้ว่าอ๋อที่แท้มันเป็นแบบนี้นี่เองวันนี้เราก็เลยตัดสินใจจะไปซื้อท่อแล้วนะคะท่อจะเป็นท่อแบบไหนเดี๋ยวเราไปเลือกกันที่ร้านกันทุกคนก็คงสงสัยว่าหยกได้เงินจากไหนมาซื้อท่ออีกแล้วเฮ้หยกก็เลยจะมาแนะนำเกมดีๆเล่นง่ายๆสนุกๆให้ทุกคนได้ดูเอ้ยไม่ได้ไม่ใช่ได้ดูดิ ได้ไปหัดเล่นได้ไปลองเล่นกันนะคะ มืดเทซู เดี๋ยวขออนุญาตเข้ามาอยู่ในรถเพราะว่ามันร้อนมากนี่ไง เกม Fishing War นะคะเกมยิงปลาเวอร์ชันใหม่นั่นเองกลับมาอีกครั้งกับเกมยอดฮิตตลอดกาลของวัยรุ่นทุกๆคนเลยเป็นเกมยิงปลาที่ยิงง่ายๆโบนัสแตกไวนะคะเกมออนไลน์เล่นง่ายได้เงินจริงมีหลายด่านด้วยนะคะจะบอกให้พร้อมกับปลาที่จะมาแจกโบนัสสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทนะคะสมัครขั้นต่ำสามร้อยบาทนะคะสมัครฟรียี่สิบสี่ชั่วโมงมีแอดมินสวยๆน่ารักใจดีคอยบริการฟรีตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะคะถ้าใครสนใจเกมยิงปลาหรือเกม Fishing War นะคะก็ add ไปเลย แอด ไอ เก็ต เก้าเก้า นะคะอย่าลืมว่ามีแอดนำหน้าด้วยบอกแอดมินว่ามาจากช่อง Baiyok Story ได้โบนัสสูงสุดถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อ่ะเนี่ยเมื่อเช้าหยกก็เครียดเนาะหยกก็เล่นเกมนี้แหละหยกก็ได้ไปแบบสบายๆ แปดพันเก้าร้อย ประมาณเนี้ย เล่นประมาณ ห้านาทีมั้งก็ได้ แปดพันเก้าร้อย หยกก็เลยตัดสินใจไปซื้อท่อเลยพอดีพี่เดี่ยวโทรมาพอดีเลยเมื่อกี้หยกหยกไปซื้อท่อมาเลยเนี่ยพี่จะได้ใส่พักเท้าใหม่ใส่อะไรใหม่สักทีเดี๋ยวเราจะวาร์ปไปที่ร้านกันเลยเนาะไปกันเลย นี่เรามาถึงร้านเก้งสปีดนะคะ ที่ครั้งแรกเราก็มาซื้อที่นี่ครั้งที่สองเราก็จะมาซื้อที่นี่อีก อ้าวพี่น้ำอยู่นี่สวัสดีค่ะ เราเดินเข้ามาข้างในร้านมันก็จะเป็นนี่นี่คืออะไรรถร้านพี่แกเยอะมากเลยนะทุกคน อนาคตเราก็จะต้องมาแถวๆตู้นี้แน่ๆเลย เดี๋ยวรอหกหมื่น sub ก่อน ไม่ เค อาร์ ก็แดด เอาเล่นรุ่นเลยดี เค อาร์ หรือแดดพิมพ์มาหน่อย เม้นมาข้างล่างหน่อยนะคะ นี่โช้ค วาย เอส ที่เราจะเอาดีไหมนะ ไม่รู้เลยรอดูก่อนว่าเราจะเอาดีไหม <laughs> ดูอะไรพี่เขานะคะ เป็นล็อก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 ล็อกเลยโซ่โซ่สีเขียว สีชมพูที่พี่เดี๋ยวเลือก สีม่วง เดี๋ยวเรารอพี่เขาแป๊บนึง นี่ช่างเราช่างสั่งทุกอย่าง
โอ้ยโอ้ย
อันนี้นี่
ว่า
เขาอัดคลิปอย่างนี้นะ เอาไปไหน เราต้องเปลี่ยนโลใหม่แล้วเนี่ย โอ๊ยช่างช่างอายนะคะทุกคน ช่างไม่คุยกับเราเลยอ่ะ อ่าโอเค ไม่อยู่ก็สั่งได้อะครับ
ไม่อยู่ก็วิดีโอคอลได้
ไม่มีใครว่างเลยวันนี้ เดี๋ยววันนี้หนูจะเอาท่อ อ่า เอาท่อเวฟร้อยสิบไอ แล้วก็นี่ เอาแว่นเดินไปเอาเองเลย เอาไปหมดนี่เลย อันนี้มันแว่นอะไรอะคะพี่น้ำ
เหมือนจะเป็นเหมือนเอาไว้ตัดแสงธรรมดาค่ะ
ใช่ไหม
ก็ถ้าเป็นส่วนมากแว่นหมอบเราก็จะเอาตัวนี้ที่หนูไปแจกรอบที่แล้ว
นี่ ใช่ ครั้งนี้เราก็จะแจกนะคะ กติกาเหมือนเดิม ครั้งนี้เรามาเหมาแว่นพี่แกหมดเลย ครั้งที่แล้วคือแบบกระแสตอบรับดีมาก แชร์ประมาณเกือบร้อยแชร์ได้แล้วมั้ง สีเหลืองเหลือเหลือชิ้นเดียวนะทุกคน ขอดูก่อนว่า รอบที่แล้วเนี่ยแชร์กี่แชร์ โอ้โหเจ็ดสิบเก้าแชร์ค่ะ เดี๋ยวหยกเอาไปพ่นสีให้เด้อ เดี๋ยวอยากได้สีเขียวแบบเขียวมะนาวเขียวจ๋า เขียวชมพูจ๋า เนี่ยสีเขียวสีชมพูแบบนี้สีเขียวแบบนี้ อยากได้แบบนี้แหละ แต่มันไม่มี เราก็เอาเท่าที่มีแหละ มันก็มีแค่นี้แหละ สำหรับใครที่อยากได้นะคะ ก็กติกาเหมือนเดิม กดไลค์กดแชร์ไปหน้าเฟซ เปิดสาธารณะ แท็กเพื่อนสองคนแล้วให้เหตุผลว่าขับรถรุ่นอะไรนะคะ แล้วเราจะทำการ render ส่วนคนที่ได้รอบที่แล้วแล้วจะไม่ได้ในรอบนี้นะ จะบอกท่อที่ช่างเราสั่งมา มันก็โทรมาสั่งหยกแต่เช้าเลย ตอนแรกอ่ะจะเอาท่ออันสุดท้ายไว้ทุกคน แต่ว่าไม่ได้อันสุดท้ายแล้วค่ะ อันนี้พร้อมคอเลยใช่ไหมพี่
ครับผมเป็นคอสแตนเลสครับ
นี่คอสแตนเลสให้พี่เดี่ยวเอาไปพ่น เป็นไทที รอดูสีรถที่พี่เลเปลี่ยนสี fairing แล้วนะคะ ตอนนี้เวฟเราเปลี่ยนสี fairing แล้ว ตัวนี้จะเป็นจานดิสเวฟร้อยสิบ เวฟร้อยยี่สิบห้ามีใครอยากให้หยกซื้อมาแจกไหม ถ้าถ้าอยากให้หยกซื้อมาแจกเม้นมาหน่อย เม้นคำว่าใบหยกถ้าเกินหนึ่งร้อยเม้นหยกจะซื้อมาแจกเลย อย่างละห้าใบ ร้อยสิบห้าใบแล้วก็ร้อยยี่สิบห้าไอห้าใบนะคะ สวยนะสวยแต่มันมีเยอะกว่านี้มันจะมีหลายกว่านี้เนี่ยนะแบบแบบรอยตีนตีนน้อยๆก็มีนะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวหยกพามาดูโช้คเนี่ย ทุกคนว่าเวฟน้องแดงเราจะใส่โช้คเป็นของอะไรเนี่ยมีมีโชว่ามี วาย เอส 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 พี เอ็น เนี่ยโช้คหลายหลายพี่แดงเราจะใส่โช้คอะไรดี เม้นมาได้นะคะ เม้นมาได้ล่าง YouTube ได้เลย เราอยากแต่งแบบ clean ๆก่อน ส่วนแรงเดี๋ยวเราจะซื้อเครื่องมาแล้วค่อยไปสลับเครื่องเนาะแล้วค่อยเอาไปแข่งอือ ทุกคนรอหกหมื่น sub หยกหยกรอหกหมื่น sub ใจจะขาดแล้วเนี่ยหยกอยากได้แดดเว้ย ตอนเนี้ยใจอะไปสองจังหวะแล้วใจไปสองทีแล้ว อยากแต่งแดดมากเลย ตั้งแต่ขับแดดพี่โอมปุ๊บรู้สึกว่าอยากได้แดดตัวเอง รอหกหมื่น sub เดี๋ยวหยกจะไปหาซื้อแดด หรือว่าใครมี ใครมี ญาติพี่น้องที่ขายแดดนะคะ ก็ทักมาบอกได้ราคาไม่เกิน แปดพันอะ เจ็ดแปดพันหมื่นหนึ่งอะประมาณเนี้ย เพราะว่าอยากจะเอามาโมเครื่องใหม่ทั้งหมดทำเครื่องคือถอดอะไรแยกออกมาทำความสะอาดแล้วก็พ่นสีใหม่อันไหนที่พอจะซื้อได้ก็จะซื้ออันไหนที่พอจะใช้ได้อยู่ก็ยังจะใช้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปจ่ายเงินก่อนตอนนี้แม่เอ่อเจ้าของร้านรอเรานานละ <laughs> นี่เจ้าของร้านของเรานะคะ นี่เอาพี่แนะนำตัวหน่อยนะคะ
น้ำค่ะ น้ำค่ะ เฟซบุ๊กนะคะ อะไหล่แต่งโคราชค่ะ
นี่มองไม่เห็นเดี๋ยวยกแปะ เฟซบุ๊ก ให้นะคะ
ได้ ค่ะ ฝากร้านด้วยนะคะ สาขาหนึ่งอยู่สนามแปดสิบพรรษา สาขาสาขาสามอยู่ตลาดเซฟวัน
สรุปมีสามสาขานะคะตอนนี้อะไรถูกๆสวยๆแวะมาชมที่ร้านเก้งสปีดได้นะคะ
ค่ะ เก้งสปีดได้เลยนะคะ
แม่ค้าใจดีนะคะ
ค่ะ
มาจากหยกนี่ลดไหม
กดค่ะ
เออลดด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
จำหน่ายอะไหล่ทั้งปลีกและส่งนะคะ เข้ามาได้เลย
เอ้ ยแล้วเราก็จะหอบของไปใส่รถเรา เนี่ยถ้าเราเอาเวฟมาเราจะกลับยังไงวะ
กลับไม่ได้
เนี่ยเราได้ของแล้ว
<laughs> อยากอายอ่ะอยากอาย
เนี่ยโอ้ยรีบไปไหน <laughs> นี่เดี๋ยวขอขอบคุณพี่น้ำมากนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่อีก
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ไม่สวัสดีค่ะ
หาแว่นมาให้หนูเพิ่มด้วยเด้อ
ค่ะ ได้ค่ะ
ขอสีแบบสุดๆอ่ะ
มีแบบเป็นๆเนาะ
ใช่ แสงแดดยังต้องอายอ่ะโหดูรถ เอ้ยเนี่ยโนวานี่ว่ะ เดี๋ยวขอขอไปดูรถแป๊บนึง อันนี้รถใครนี่ช่าง
รถลูกค้าครับ
สุดยอดอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเรารอ เรารออีกสองจังหวะเราดีกว่า ร้อนไหม <laughs> นี่เราได้ของไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปให้ก๊อฟประกอบรอเนาะ เดี๋ยวจะขอเดินทางไปร้านพี่เดียว โอเคนะคะ เดี๋ยวเราว้าไปร้านพี่เดียวกันเลย ถึงร้านพี่เดียวแล้ว เดี๋ยวเรารอน้องเอาท่อลง นี่ท่อของเรา นี่ ไม่รู้จะเป็นเสียงยังไง อ่ะ เอาท่อไป อันนี้ก็จะเป็นแว่นแจก น้องๆนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะให้น้องจัดการ ตอนนี้เราจะต้องกลับไปรับพี่เลก่อน เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าตอนนี้พี่เลน่าจะหิวข้าวแล้ว วันนี้เรามีนัดทำบุญกันด้วยเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขับรถแป๊บหนึ่ง อ่าสำหรับใครที่อยากมีเงินแต่งรถสวยๆ ซื้ออะไหล่รถสวยๆ ใส่รถตัวเองหรือว่าใส่รถแฟนนะคะ ก็ add ไปเลยค่ะ แอท ไอ เกต เก้าเก้า นะคะ อย่าลืมว่ามีแอดนำหน้าด้วย มีแอดมินบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ฝากขั้นต่ำ สามร้อย บาท ถ้าบอกแอดมินว่ามาจากช่อง Baiyok Story Channel เนี่ย ได้โบนัสสูงสุดถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน อย่าลืมไปเล่นกันเยอะนะคะ จะได้มีเงินมาซื้ออะไรแต่งรถจะได้ไม่ต้องอ้อนคนรอบข้างเนาะ เพราะแต่ก่อนหยกก็อ้อนพี่เลแหละ ทุกวันนี้พี่เลสอนหยกเล่นก็เลย มีเงินไปแต่งรถ มีเงินมาซื้อของเซอร์ไพรส์พี่เล ซื้อของให้ตัวเอง ซื้อของให้ครอบครัว มีเงินโอนให้ที่บ้านใช้อะไรก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Baiyok Story อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมในช่อง Baiyok Story คลิปนี้ด้วยนะคะ มีแว่น แว่นเขาเรียกอะไรแว่นรถซิ่งเลย แว่นรถซิ่งแจกด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ อ้อ หกหมื่น Subscriber เจอแน่ๆ มาแน่ๆ สองที แดดรุ่นพ่อในตำนาน ยกจัดให้คือตอนเนี้ยใจไปแดดแล้วเว้ยทุกคน เราจะเอาไปแข่งกับพี่โอมสายชิวนะ หกหมื่นเมื่อไหร่เจอกัน แต่ไม่รู้ว่าจะได้รถที่ไหน อย่าลืมติดตามชมด้วย ไปแล้ว บ๊ายบาย คราวนี้ไปจริงๆละ
I, I, I get that. I, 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 I get that. I, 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 I get that. เว็บออนไลน์ไว้ใจ I get that.